สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้มาพบกันคลิปหนึ่งนะครับผม ก็มีสูตรใหม่นะครับ เอามาเพิ่มเติมให้นะครับ หลังจากที่สรุปไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีสูตรมาเสริมมาเติมให้นะครับ ก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งระยะสั้นนะครับสามสูตรนะครับ บางงวดก็ เข้ามาเรียงตามหลักทั้งสามสูตรนะครับ บางงวดก็อาจจะซ้ำกันก็ มา ไม่ครบสามตัวแต่ก็เข้ามาทั้งสามตัวนะครับ อย่างงวดแรก ได้เลขห้าทั้งสามสูตรนะครับ ผลรางวัลที่ออกหก ห้า สองนะครับ ก็เข้ามาทั้งสามสูตรแต่ว่า ก็ไม่ครบทุกหลักนะครับ บางงวดก็จะมาครบทุกหลักนะครับ ก็เอาไปเป็นคู่โต๊ดคู่ตรงได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เป็นสูตรใหม่ระยะสั้นนะครับ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับ เอามาฝากกันเพิ่มเติมให้นะครับ หลังจากที่สรุปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับ จะตรงกับ ที่สรุปให้หรือเปล่านะครับ ในงวดนี้ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียง หลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ทั้งสามสูตรนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ คำนวณจาก สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ สี่งวดล่าสุด เส้นสีน้ำสีเขียวนะครับ เรามาดูเส้นสีเขียวก่อนนะครับ อันนี้ไม่ปักหลักนะครับ เส้นสีเขียวนะครับ ใช้หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สอง อย่างงวดแรกนะครับ หลักร้อยคือเลขสี่ สี่บวกกันสามครั้งเป็นสิบสองนะครับ สิบสองมาบวกสามเป็นสิบห้าได้เลขห้านะครับ ตัวแรกสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองนะครับ ดูเส้นสีแดงนะครับ ใช้หลักหน่วยบนบวกกันสองครั้งนะครับ มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้า ครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้านะครับ ได้เลขห้าเหมือนกันนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สามนะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับหลักสิบล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งแล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับแปดบวกศูนย์บวกศูนย์นะครับได้แปด แปดมาบวกเจ็ดเป็นสิบห้าได้เลขห้าเหมือนกันทั้งสามสูตรนะครับงวดแรกถ้าจับคู่ก็จะเป็นห้า ห้า ห้านะครับแต่ ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้สิบหกโทษทีหนึ่งมีนานะครับออก สี่ หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สองนะครับ เข้ามาเหมือนกันนะครับที่เลขห้านะครับแต่เข้ามาที่หลักสิบเพราะว่ามันซ้ำนะครับ สามหลักเลยจะตองห้าก็คงเป็นไปได้ยากอยู่นะครับสองตัวล่างออกห้า ห้านะครับงวดนี้ ก็เข้ามาทั้งสามหลักนะครับเป็นตัวชนนะครับอันนี้ได้ตัวเดียวกันนะครับทั้งสามหลัก งวดต่อมานะครับเส้นสีเขียวนะครับหลักร้อยบนคือเลขหกบวกกันสามครั้งก็เป็นสิบแปดนะครับ สิบแปดมาบวกเก้านะครับก็เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับเส้นสีแดงนะครับหลักหน่วยบนคือเลขสองบวกกันสองครั้งนะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่มาบวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดสูตรที่สอง สูตรที่สามนะครับหลักสิบล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้ามาบวกแปดเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม งวดนี้ถ้าจับคู่นะครับจับคู่ก็จะ อันนี้ไม่ไม่ปักหลักนะครับลองต้อง ไปสลับดูนะครับ เจ็ด แปดแล้วก็สามนะครับ เรียงตามสูตรนะครับ กับผลรางวัลที่ออกนะครับ สิบหกมีนาคมนะครับออก ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สามนะครับเข้ามาทั้งสามสูตรนะครับแปด เจ็ด สามนะครับ แปด เจ็ด สามอันนี้ถ้าเรียงตามสูตรนะครับไม่ได้สลับไม่ได้ปักหลักตรงไหนนะครับเอาไปเป็น คู่โตดคู่ตรงได้ก็ไปพิจารณาดูนะครับ เลขเจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งเข้ามาที่หลักสิบ สูตรที่สองเลขแปดนะครับเข้ามาที่หลักร้อย สูตรที่สามนะครับเลขสามเข้ามาที่หลักหน่วย เรามาดูนะครับงวดต่อมา เส้นสีเขียวนะครับสูตรที่หนึ่ง แปดบวกกันสามครั้งก็จะเป็นยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่มาบวกห้าเป็นยี่สิบเก้า ได้เลขเก้านะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับเส้นสีแดง หลักหน่วยบนนะครับคือเลขสามบวกกันสองครั้งนะครับก็ได้หก หกมาบวกสี่เป็นสิบนะครับบวกศูนย์ก็เป็นสิบได้เลขศูนย์ สูตรที่สองได้เลขศูนย์นะครับ สูตรที่สามนะครับหลักสิบล่างคือเลขเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามอีกเป็นสิบสาม สิบสามมาบวกสี่เป็นสิบเจ็ดนะครับ สูตรที่สามได้เลขเจ็ดนะครับ จับคู่ก็จะได้นะครับ เรียงตามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขเก้า สูตรที่สองได้เลขศูนย์สูตรที่สามได้เลขเจ็ด เรามาดูผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดถัดมา หนึ่งเมษายนนะครับแปดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเมษายน ศูนย์แปดเจ็ดนะครับศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเข้ามา หลักร้อยนะครับเลขเก้า สูตรที่สองเลขศูนย์หลักสิบอันนี้เรียงตามสูตรเลยนะครับงวดนี้ แล้วก็สูตรที่สามได้เลขเจ็ดก็เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ เก้าศูนย์เจ็ด เรามาดูต่อนะครับงวดต่อมา สูตรที่หนึ่งเส้นสีเขียวนะครับหลักร้อยบนคือเลขเก้าบวกกันสามครั้งก็ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็มาบวกสองก็เป็นยี่สิบเก้านะครับสูตรที่หนึ่ง ได้เลขเก้า เรามาดูสูตรที่สองนะครับ เส้นสีแดงนะครับหลักหน่วยบนคือเลขเจ็ดบวกกันสองครั้งนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้านะครับ ได้เลขเก้านะครับสูตรที่สอง สูตรที่สามนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ เก้าบวกเก้านะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าอีกเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าอีกเป็นสามสิบหกนะครับได้เลขหก สูตรที่หนึ่งได้เลขเก้านะครับสูตรที่สองก็ได้เลขเก้านะครับจับตาม เรียงตามสูตรนะครับเก้า เก้า หกนะครับ เรามาดูผลรางวัลที่ออกของงวดที่ผ่านมานะครับสิบหกเมษายนออก เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ หกนะครับ ก็เข้ามาทั้งสองสูตรนะครับแต่ว่า มันซ้ำกันนะครับ สามตัวบนออกเก้า ศูนย์ หกนะครับ สูตรที่หนึ่งเลขเก้าเข้ามาที่หลักร้อยนะครับสูตรที่สองเลขเก้าเหมือนกันก็เข้ามาที่หลักร้อยนะครับสูตรที่สามเลขหกเข้ามาที่หลักหน่วยนะครับจับคู่ก็ผิดนะครับงวดนี้ เพราะว่าไม่มีศูนย์นะครับแต่เข้ามาทั้งสามสูตร เรามาดูของงวดนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักร้อยบนคือเลขเก้านะครับบวกกันสามครั้งก็เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมาบวกห้าก็เป็นสามสิบสองนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขสอง สูตรที่สองนะครับ หลักหน่วยบนคือเลขหกบวกกันสองครั้งเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดมาบวกแปดนะครับก็เป็นยี่สิบหกนะครับ ได้เลขหกสูตรที่สอง สูตรที่สามนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับหลักสิบล่างเลขเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งอีกนะครับเป็นเก้า เก้ามาบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ สูตรที่สามได้เลขสี่นะครับ จับคู่งวดนี้นะครับไม่ชนกันเลยนะครับ ก็สองนะครับอันนี้เรียงตามสูตรนะครับสูตรที่สองได้เลขหกนะครับ ใครจะไปสลับตำแหน่งเอาแบบไหนก็ลองดูนะครับจะมาไหมสูตรที่สามได้เลขสี่นะครับ ถ้ามาครบสามสูตรนี้ก็ น่าจะดีนะครับก็ลองไปสลับไปสลับดูนะครับไปสลับตำแหน่งดูนะครับใครชอบ ตัวไหนหลักไหนนะครับแต่ในนี้ทั้งสามสูตรนี้ถ้าไปดู ที่สรุปไว้ให้ก็ มีนะครับมีครบทั้งสามตัวนะครับ สาม สามตัวนะครับงวดนี้ในชุดสรุปบนนะครับ อันนี้เป็นชุดสรุปบนนะครับ คู่หกสอง หกสี่ก็มีนะครับห้าสอง อันนี้ไม่มีเลขห้านะครับ แต่ว่าหลักร้อย ที่สรุปไว้เน้นไปที่เลขหกกับเลขแปดนะครับ หลักสิบนี้ก็เป็นไปได้ทั้งเลขสี่เลขหกนะครับ เลขสี่แต่ว่าผมมาวางเลขสี่ไว้ที่หลักหน่วยนะครับอันนี้ในชุดสรุปแล้วก็เลขสองก็มาวางไว้ที่หลักหน่วยนะครับ จะมาไม่มานะครับไม่มีใครรู้ก็ลองพิจารณาดูนะครับในงวดนี้ สามสูตรนี้นะครับจะมาไหม อย่างน้อยๆก็ นะมาสักสองสูตรสักสองตัวก็ยังดีนะนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็การตัดสินใจอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับถ้า ถูกใจตรงใจนะครับค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบนะครับก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับในวันที่สองนะครับวันนี้วันที่สามสิบเนาะ พรุ่งนี้วันจันทร์วันที่หนึ่งนะครับออกวันที่สองนะครับพรุ่งนี้วันแรงงานนะครับก็เป็นหยุดเป็นวันหยุดพักผ่อนอีกหนึ่งวันนะครับก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในวันหยุดพักผ่อนนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีสมหวังร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ